ไม่รู้ว่าโดนไหมนะ เอาโดน เกือบท้องเกือบขาดอ่ะ โอ้โห ไม่สวยเลย ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับเจอผมอีกหนึ่งคลิปนะครับนะ วันนี้ ก็มาอยู่กันที่หมายเขื่อนนะครับผมเหมือนเดิมเนาะ วันเป็นวันที่2นะครับติดต่อกัน มาดูว่าวันที่3เนี่ยผมจะมาได้ไหมนะครับนะ ก็กลัวติดธุระครับคนนู้นคนนี้นะครับผมแล้วก็มีงานที่บ้านด้วยเนาะก็ เหมือนเดิมครับวันนี้มากับปีก50นะ ยางเป็น14น่าจะ 14.5 ฮะ14 มิล สีแดง14 มิล นี่ฮะ14 มิลนะครับผม14 14.5 แล้วแต่คนเล่นครับนะยางนุ่มยางอ่อนยางแข็งนะครับผม ชอบออกกระด้างหน่อยออกแข็งหน่อยนะครับผมแล้วก็ปีกธรรมดาบางคนถามใส่รูเล็กได้รูเล็กได้ไหมก็มีนะก็มีคนใส่นะทั่วไปเขาก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะครับผม มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม แต่ถ้าใส่ยางจะพวก13 มิลแล้วยิงหลายๆเส้นอย่างเงี้ย หรือว่าเขาเรียกว่ายางนอกฮะแรงถีบมันเขาเรียกว่าเขาบอกว่ายิงมันจะเสถียรกว่ายางกระด้างนะครับอันนั้นก็ต้องไปลองดูเพราะว่าถ้าถามผมผมไม่เคยนะครับผม ประมาณนี้ครับผมคำถามจาก FC เนาะ เอามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ตัวเปล่านะครับนะ หลังจากเมื่อวานนี้ก็หาตัวก็มีแต่ไซส์สวยๆเนาะ ไปตอนนี้ผมมาสายมากปกติผมจะมาตั้งแต่6 โมงเช้าฮะ แต่วันนี้มันจะเกือบจะ5 โมงแล้วแล้วลมแน่นอนฮะมาถึงก็ลมเลยเนาะ โอเค มากับลูกหัวพอก35 เซนเหมือนเดิมนะครับนะ ชึบ นี่ ไปลุยกันเลย เดี๋ยวต้องเดินดูก่อนแม่ สะท้อนอ่ะเพื่อนๆแต่มีนะปลา น้ำไหวๆอยู่ ถามว่ามีไหมมีอะไรแหละ เพราะว่าตอนผมเดินลงมา ไม่ได้ขึ้นยางนะ ผมเห็นชะโดขึ้นจีบอยู่นั่นน่ะ ไซส์ก็ หลักสองหน่อยๆ ยังไม่รู้ระยะน้ำเลยครับว่า ยิงระยะไหน โดนครับ อุ้ย โอ้ก็ สวยอยู่นะ เนี่ยฮะ โอ เคครับผม ไม่แปลกเว้ยวันนี้ นัดแรกไม่แห้วว่ะ <laughs> นี่ครับไซส์4เกือบ5ฮะเนี่ยไซส์4เกือบ5นิ้ว ตีเป็น4นิ้วครับมันไม่เต็ม5นิ้วดีตัวนี้ พอได้นะเนี่ย ปลาถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ ลูกหัวพอกเนาะ ตัวนี้เล่นมือผมไปทีนึงแล้วไอตัวเงี้ยงหลังเนี่ยมือผมเนี่ย ตรงเนี้ย มีตัวครับมีตัว แต่ว่าเราต้องยืนอยู่สักพักไง ลมมา ผมได้ยินเสียงกัดอยู่ฝั่งโน้นอ่ะบั่มบั่มบั่มอยู่ เซ็งนะฮะตอนนี้ <laughs> ตัวเองมาสายฮะติดธุระที่บ้านด้วย ออกจากบ้านแต่เช้าไม่ได้อย่างนี้ เมื่อก่อนโอ้ตี 5 6 โมงฮะมา มีนะมีน้ำกระเพื่อมอยู่นะ แต่ปลามันเห็นมันก็ต้องลงเลยฮะ บางทีผมไม่ใช่ว่าเดินมาแล้วได้ยิงเลยนะบางที แล้วแต่จังหวะ ลมมันพัดว่ะเพื่อนๆ พอน้ำไม่นิ่งฮะมัน ทัศนะในการมองเห็นมันเห็นได้ยากขึ้นนะครับผม เพราะว่าน้ำมันกระเพื่อม หรือบางทีเรายืนอยู่อย่างนี้บางทีปลามันเห็นมันไม่ค่อยจะเข้ามานะ มันจะอ้อมลงไปด้านหน้า แล้วออกไปทางด้านข้างนะครับผม น้ำไม่นิ่งอ่ะกระเพื่อมหมดเลย รอยขุ่นตรงนั้นน่าจะมีปลามากัดอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวไปดูตรง ฉีกไปด้านขวาก่อนเพื่อนๆ มีนะน้ำมันกระเพื่อมอยู่นะ นี่นั่นนะ ถ้าตรงไหนมีน้ำกระเพื่อมผมชอบเดินลงไปดูนะ ถ้าให้ดีนะครับแบบนี้ผมว่ายืนอยู่ ให้ดีที่สุดก็คือนั่ง บางคนทำสามขา แต่ไม่รู้ไงว่าจุดไหนมันลอยดีจะได้ แบบว่าปลามัน เที่ยวมาเล่นนะฮะ ปลามันชอบเวียนมาเล่น ตอนนี้ก็เดินดูไปเรื่อยก่อน ลอยไวมากครับ เหมือนกับรู้เลยนะ ดักหน้าเมื่อกี้ไม่โดน กล้องดับเฉย พูดอยู่พักหนึ่งอะฮะ แล้วผมลอง อยู่ดีมันก็ปิ๊บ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  ก็เลยลองจับกล้องดู ช็อตยิงอะยิงให้เห็นอยู่ครับแต่ช็อตปลาดึง โอเคครับมาดูตัวกันเลย จะได้ไม่เสียเวลา นี่ครับ ไซส์ก็ไม่น่าเกลียดนะ ก็กดลงนี่ ไซส์สวยอยู่ครับเพื่อน นี่ เกือบฝ่ามือฮะ4 นิ้ว4 นิ้วกว่า เกือบ5 นิ้ว ไซส์สวยอยู่นะ ผมก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะแปลกนัดแรกโดนครับ พอหลังๆมา เห็นปลาจุดไหนก็ไม่ทันสักทีครับ ผมก็เอ๊ะอะไรวะเนี่ย เพราะว่าผมเปิดคลิปวันเนี้ยนัดแรกโดนเฉย ปกติจะไม่โดนนะ แทบจะทุกคลิปจะไม่โดนเลย แต่วันเนี้ยโดน แล้ว เป็นจังหวะแบบก้ำกึ่งฮะ จะเห็นก็ไม่เห็นจะทันก็ไม่ทัน เจอตัวใหญ่หลายตัวครับเดินเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นนะเห็น เดินเข้ามาลึกอยู่เนี่ยกว่าจะได้ปลาเพิ่มอีกเนี่ย จังหวะก้ำกึ่งทั้งนั้นวันนี้ รู้สึกแม่งๆเลยแต่ <laughs> ก็แปลกใจแล้วครับ ปกติผมไม่เคยยิงโดนนะนัดแรกๆอ่ะ น้อยที่จะโดน ผมเห็นไซส์ใหญ่อยู่เพื่อนๆแต่ว่าตอนแรกผมคิดว่าปลาสองตัวมันต่อกัน ผมก็คิดว่าไม่มีไซส์ใหญ่ขนาดนั้นไซส์ใหญ่เท่าเมื่อวานเนี่ยที่ผมยิงฮะ ไซส์ฝ่ามือ เห็นสองตัว อยู่ฝั่งโน้นอะ พอผมมองเลยดีปลาตัวเดียว มันน่าจะเป็นโดนปลาชะโดกัดมาเห็นหลังมันเวอะอยู่ ดูดีซะด้วย ว่ายไปเรื่อยเลย ลอยลึกครับแล้วก็ถ้าเล็งแล้ว ถ้าหลับตาแล้วมันหายอะ ผมไม่ยิง ถ้าไม่ใหญ่จริงๆนะผมไม่เผื่อฮะเพราะว่าไซส์เล็กไปแล้วหลับตาหายฮะถึงเผื่อได้โอกาส ไม่รู้ดิก็แล้วแต่นะฮะ แต่ผมมันเสียแรงเฉยๆ เล็งหาตัวสวยๆกว่านี้อีกสักหน่อย ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้พอยกปืนใส่ว่ายหนีเลยฮะ รู้ดี อ่ะเดี๋ยวต้องลงก่อนฮะ ได้ตัวเดียว มีเรื่อยๆนะแต่ว่า ผมอยากจะเดินไปดูตรงนู้นก่อน ให้ปลาเห็นนะถ้ายิงก็ได้ยิงเรื่อยๆครับ เนาะแต่ว่าตอนผมเดินมาตรงนั้นยังเป็นลมไง ผมอยากจะไปดูตรงนั้นข้องใจ ไป โดน เนี่ยตัวเนี้ยผมเห็นนะ ตัวนี้เลยเนี่ย นี่ไง ใหญ่นะ ไม่รู้ว่ารอยโดนยิงจากใครไม่รู้หรือว่า โดนปลากัดผมก็ไม่ทราบนะ ใหญ่ๆจำได้เลยตัวเนี้ย อย่าเก็บสายก่อนครับเพื่อนๆ เห็นรอยสง่ามาเลย โอ้โห น่าจะเป็นรอยโดนยิงหรือเปล่า โอ้ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ รอยโดนกัด ไอตัวเนี้ยที่ผมเล่าให้ฟังอะฮะ ที่ผมบอกว่า เหมือนกับเห็นปลาสองตัวมันต่อกันนะที่ไหนได้เป็นตัวนี้แหละใหญ่อยู่เนี่ย ไม่เล็กนะ ฝ่ามืออะ นี่ โอ้โห รอยมันโดนกัดเพื่อนๆโอ้ยรอดมาได้ครับ แต่มาเจอผมซะก่อนไง นี่ฝ่ามือกลางอะ ไซส์สวยเลยตัวเนี้ย เจ็บอยู่แล้วตัวนี้มันเจ็บอยู่แล้ว รู้ว่าใหญ่อะผมเห็นอะเพราะว่าผมยิง ไอ้ผมไม่ได้ยิง <laughs> ผมเห็นแต่ผมไม่ทัน อยากจะยิงอยู่ มาให้ยิงอยู่แล้วฮะตัวนี้ โอ้โห สายพันธุ์เลยทีเดียว สวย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  ตัวนี้ ตอนแรกที่ผมหักไม้ลงผมไม่มีจังหวะได้ยิงนะเพื่อนๆเนี่ยไม้ที่ผมเหยียบอยู่เนี่ย มันขวางอยู่ อีกพักนึงอ่ะผมว่าผมจะลงแล้วนะ เห็นเขาเข้ามาพอดี สวยๆเลยอ่ะ ลิงใต้ท้องฮะตัวนี้ โอ้ใหญ่ สวยอยู่สวยอยู่ รอยโดนกัดผมก็คิดว่าไอ้รอยมัน โดนยิงมาแล้วที่ไหนได้ไม่ใช่ โอเคครับ มีนะปลา ย้ายไม้ <laughs> เดินไปเรื่อยครับวันนี้ ถ้าหลังจากนี้บางคนมายิงแล้วอาจจะมีเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็ มันอยู่ที่ แล้วแต่วันแล้วครับทีนี้ เพราะว่าปกติเนี่ยผมจะเห็นคนมายิงอย่างน้อยอ่ะ 2-3 คนครับ นี่จะประมาณก้ำกึ่งครับหลังจากที่เขายิงไปแล้วปลาไม่ขึ้นอะไรประมาณเนี้ย แล้วปลามันก็เริ่มขึ้นใหม่ แต่มันก็ยังระแวงอยู่นะ ถือว่ายังระแวงเยอะอยู่ นะอย่างนั้นนะนู่นๆนั่นนะคงไม่เห็นนะผมชี้นิ้วให้ดูคือมันว่ายวนออกไปฮะ เป็นรอยชะโดกัดซะด้วย โอ้ ชะโดนี่มันก็ ตัวน่าจะใหญ่อยู่นะ <laughs> แต่ตัวนี้รอดมาได้ฮะ ขึ้นจิบอยู่นะชะโดฮะแต่ขึ้นระแวงมาก ขึ้นอยู่บริเวณนั้น เพราะว่าผมมาขึ้นนั่งร้านอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้ของใคร ขึ้นบับบับบับขึ้นแบบขึ้นแล้วลงเลยฮะน่าจะเคยโดนมาแล้ว โดน ติดไม้อีก สวยอยู่นะผมว่าไซส์สวยอยู่ ผมได้ยินเสียงชะโดมันกัดอยู่นี่เลยเดินมาดูฮะ อู้สวยนะเนี่ย นี่อุ้ย โอ้เพื่อนเอ้ย ฝ่ามือกลางอะ สวยสวยสวย สวยเลย โอ้ยขนาดเล็งต่ำขนาดนี้ยังโดนหมิ่นท้องอ่ะเพื่อนๆแสดงว่าผมต้องเล็งต่ำกว่านี้อีกอะ ใช่สวยใช่สวย ดีนะผมรีบดึง ไม่งั้น สายเกือบท้องเกือบขาดอ่ะ สวยเลย ปลาชะโดมันไล่กัดตรงเนี้ย พอมาดูมันกำลังว่ายหนีอ่ะฝูงเนี่ย ถ้าแดดออกจะจัดนะฮะจะเห็น แต่ต้องแลกกับความร้อนครับ <laughs> ช่วงนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าโดนไหมนะ เอาโดน ผมก็คิดว่าต่ำไม่พอ โอ้ มันมองไม่ออกแต่ก็สวยอยู่เพื่อนๆโดนหาง รีบอัดรีบยิงครับดีนะได้ตัว นี่ โอ้ไซส์สวยอยู่ ฝ่ามืออย่าได้ ใจเย็นหัวหน้า สวยอยู่สวยอยู่ เนี่ยเพื่อน รีบยิงเลยครับตัวนี้ ฝ่ามือ กลางอย่างนี้น่าจะสะใจนะแต่นี่ก็ฝ่ามือพอดี สวยอยู่ เกือบครับเกือบไม่ทัน รีบอัดรีบยิงเลยตัวนี้ เดี๋ยวเก็บสายก่อน โอ้โหโห แรงยังดีอยู่เลย เผื่อเกินครับ เอาหลุดโอ้ย น่าจะโดนไม่เต็มอ่ะเพื่อนๆ ไปเกาะกิ่งไม้ครับ เอาเยี่ยม ไม่งั้นคลิปน้าหมด ไม่มีคลิปไหนที่ว่าผมยิงแล้วโดนหมิ่นแล้วหลุดมันต้องมีสักครั้งอ่ะ ยิงอยู่แต่ละคลิป ไม่โดนก็ไม่โดนไปเลย อันนี้โดนแล้วหลุด เหมือนกับ เรายิงโดนแล้วหลุดอะฮะ น่าเสียดายปะล่ะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ จังหวะเมื่อกี้แดดไม่ออกครับแล้วก็เล็งเผื่อด้วย จังหวะมันจะลงหัวแล้ว โอ้ ไม่ทัน แต่เสียงชะโดเงียบแล้วฮะตรงนี้ ไม่รู้ว่าไปทางไหนละ ไม่โดนต่ำไม่พอ โยนยาวครับ กดอัดไม่ติดสักทีอะ พอผมยิงไปแล้วกล้องติดพอดี <laughs> บอกเลยว่าไซส์สวยมาก เอา หลุดพอดี ดึงฮะตั้งใจดึงดึงจนมันขาดเลย นี่ ไซส์สวยนะ โอ้โห นี่ฮะ ฝ่ามือกลางๆอ่ะ โยนยาวครับตัวนี้ พูดอยู่คนเดียวจากพักนึงกล้องเพิ่งรีเลย์ให้มันเพิ่งติดปั๊บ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  อุ้ย ไซส์ไม่น่าเกลียดครับ ไซส์สวย ฝ่ามือกลางๆอ่ะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บสายก่อนแป๊บนึง กล้องมันรีเลย์ <laughs> ผมก็ว่าผมอัดแล้วนะเสียงไม่มาสักทีก็คิดว่า มันอาจจะอัดไปแล้ว พอผมซัดไปฮะนั่นแหละ โยนยาวครับลูกนี้ พูดอยู่คนเดียวอยู่ ดันมาติดตอนที่ผมยิงได้ละ ดีแล้วครับดีกว่าไม่โดน ไซส์สวยอยู่ตัวนี้ ยืนอยู่นี่ฮะซัดไปนู่น ไกลอยู่ น่าจะ20 กว่าเมตร ซัดปุ๊บสายวิ่งปู๊ดเลยครับเพื่อนๆกระบอกนี่ยังไม่ทันได้ดึงออกเลย <laughs> คือจังหวะที่ผมยิงไปฮะกว่าลูกมันจะไปถึงอะ โยนไปจิ้วจึ๊บ ก็เลยยังไม่เก็บกระบอก ตรงนี้ก็เห็นท่านนี่ ไกลมาก ลมก็พัดด้วย เดี๋ยวหาจังหวะดีกว่า อยู่ขนาดเนี้ยแล้วปลาเห็นอะคิดดู <laughs> ปลาโคตรระแวงเพื่อนๆ เดี๋ยวผมหา เดี๋ยวต้องเดินไปใกล้ๆกว่านี้อยากยิงใกล้ๆกว่านี้ ผมรู้สึกว่ามันไกลมากเลยนะตรงนี้ เดี๋ยวเสียโอกาส เฉียดไปครับ หัวสะบัดไปเลยอะ ไกลนะไกลด้วย เมื่อกี้เล็งลำบากครับ เกสรเนี่ยเกสรเนี่ยเจ้าดอกเนี่ย ติดอยู่ที่ปลายปืนฮะ เฉียดปากไปนิดเดียว ดูรู้ได้ไงว่าปลามันเสียอาการฮะถ้าว่าถามมารู้ได้ไงบางทีเรายิงไปเนี่ย ปกติมันจะพุ่งไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าบางทีมันโดนมัน บางทีมันเสียอาการฮะมันสะบัดมันอะไรอย่างเงี้ย สายสวยอยู่นะเนี่ยเมื่อกี้ ผมรีบอัดรีบซัดเลยครับเพราะว่าเห็นไหม คลื่นมาแล้ว ลมครับเพื่อนๆลมเริ่มแรงแล้ว มายิงปลาได้ไม่นานฮะ ไม่กี่ชั่วโมง แต่รู้สึกว่าวันนี้ผมเหนื่อยกว่าเมื่อวานนี้นะ เดินไกลอะ วันนี้ ลมพัดแรงครับ เดี๋ยวเดินไปนี่ก็ กลับกันเลยดีกว่าเพื่อนๆผมว่านะ ดูแล้วลมน่าจะนานหยุดอะ ลมมารอบนี้เป็นคลื่นเต็มเลย เสียดายครับเมื่อกี้ ว่ายเสียทรงไปเลยเมื่อกี้ เล็งดักหน้าไปหน่อยฮะน่าจะเฉียดปากมันอะ น่าจะเล็งตรงคอฮะ เสียดายเสียดาย สรุปผลงานวันนี้ครับเพื่อนๆเนาะก็ได้7ตัวนะฮะ ไซส์เล็กสุดน้องเล็กครับผมปลาแดด ไม่เต็ม4ดีที่เหลือก็ นี่ก็4นิ้วเกือบ5ไซส์เกือบ5นิ้วไซส์5 5 5ก็สวยอยู่ครับวันนี้ได้เยอะจากเมื่อวาน โอเคครับ เดี๋ยวดูครับรอบสุดท้ายพรุ่งนี้ว่าผมจะได้ออกไหมถ้าไม่ได้ออกก็ ไม่เชิงว่าลาล่วงหน้านะครับนะก็2วันติดนะครับ ประมาณนี้ได้เยอะกว่าเมื่อวาน2ตัวหรือเปล่านะครับเมื่อวานผมจำไม่ได้5ตัว 4-5 ตัวนะครับผม มีตัวนี้เป็นตัวที่โดนปลาชะโดกัด โดนท้องครับตัวนี้โยนยาวเนี่ยจำได้ล่าสุดเลยตัวเนี้ยใสสวยกว่าเพื่อน นะครับผม ก็มีคำถามอะไรมันคงไม่น่าจะมีหรอกเนาะก็ใต้คอมเมนต์ไว้นะครับผมนะ ก็วันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับเนาะชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์นะครับผม หาอยู่หากินครับก็ผมไปประมาณ4 โมงหรือเปล่า3 โมงกว่ากับ4 4 5เที่ยง โอ้ผมน่าจะไป น่าจะ ไม่3 3 4 5น่าจะ3 ชั่วโมงฮะ แต่จะเท่าที่จำได้น่าจะ เมื่อวานเนี่ยยิงนานกว่านี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงกว่าผมเมื่อวาน4 หรือ 5 ชั่วโมงนั่นแหละเพราะว่าผมไปเช้าหน่อย แต่วันเนี้ยผมไปสายกว่าเดิมอีกนะครับ2 โมง2 โมงหรือ3 โมงอ่ะ2 โมงไม่อยู่ฮะน่าจะ3 โมงนะครับผม ตัวนี้สวยโยนยาว วิ่งปู๊ดไปเลยนะตัวนี้ โยนยาวๆตัวนั้นแหมกล้องเสียดายฮะจับไม่ทันแต่ดีละที่ได้ตัว <laughs> จับไม่ทันดีกว่ายิงไม่โดนครับผมเนาะโอเคครับ ต้องลากันไปแล้วครับผม สวัสดีครับ มีคำถามอะไรต่อใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆลูกวันนี้เป็นหัวพอกนะครับผม35เหมือนเดิมนะครับ35 เซนลูก4 มิลนะฮะไปแล้วครับ